ครับท่านได้ชมพิธีครับเททองรอ สมเด็จองค์ปฐมปางพระมหาจักรพรรดิด้วยเนื้อทองคำแท้บริสุทธิ์หนักถึงสิบเอ็ดกิโลหรือประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท ครับวัตถุมงคลของวัดหนองพงนก ครับมีชื่อเสียงมาก ครับหลวงพ่อแพ้วได้เมตตาได้ อนุญาตให้พระครูอดุลประชารักษ์หรือพระอาจารย์เวียนนะฮะได้สร้างวัตถุมงคลเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แพ้วปาวโรนะฮะตั้งแต่ปีพศสองห้าสี่หก ครับก็ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับก็จะมีเหรียญไตรมาสครับนี่คือพระครูอดุลประชารักษ์หรือพระอาจารย์เวียนครับเจ้าวาดและเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงปู่แพ้วปาวโรนะฮะหลวงปู่แพ้วก็เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังครับวัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นทุกเนื้อทุกพิมพ์ทุกวัดที่ท่านอนุญาตให้จัดสร้างและท่านเป็นประธานเสกนะฮะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์หมดนะฮะครับเราจะให้ไปดูวัตถุมงคลที่ตกค้างที่วัดหนองพงนกนี่คือเหรียญไตรมาสสร้างเมื่อปีพศสองห้าสี่หก ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดพระอุโบสถวัดหนองพงนกนะฮะครับเนื้ออื่นหมดแล้วครับเหลือแต่เนื้ออันปากก้าทางวัดได้เปิดให้บูชาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับขณะนี้ปัจจุบันเหลือไม่เยอะต้องใช้คำว่าเหลือไม่เยอะนะฮะ อีกเหรียญนึงครับเป็นเหรียญน้ำเต้า เนื้อสำริดกระไหลทองนะฮะครับทางวัดก็เปิดให้บูชาอยู่ผมจำไม่ ไม่น่าจะจำผิดน่าจะเป็นเหรียญละสามร้อยบาทหรือห้าร้อยบาทนะฮะครับปีพศสองห้าสี่หกเป็นเนื้อสำริดกระไหลทองครับพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะจากนั้นก็จะมี เหรียญวัตถุมงคล ครับก็ เป็นพระบูชาพระสังฆจายนะฮะเนื้อสำริดปิดลงรักปิดทองคำแท้นะฮะเขาเรียกว่าพิมพ์เรียกทรัพย์นะฮะขนาดบูชาองค์ละ สี่พัน บาทครับบูชาแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคลบูชาแล้วทรัพย์สินเงินทองก็จะเข้ามานี่คือพิมพ์อุ้มทรัพย์กับองค์ละ สี่พัน บาทเหมือนกันครับบูชาแล้วก็จะมีทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหลเข้ามานะฮะจากนั้นก็จะมีพระบูชาหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนวาสนาแล้วก็หนุนยศหนุนตำแหน่งหนุนหน้าที่การงานให้มีความมั่งคั่งให้มีความเจริญนะฮะองค์ละ หนึ่งหมื่น บาทร่วมกัน สร้างวิหารสร้าง สมเด็จองค์ปฐมนะฮะด้านบนจะถอดได้จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุทางวัดจะมอบให้เก้าพระองค์และส่วนฐานก็จะบรรจุดวงท่านนะฮะเขียนชื่อเขียนนามสกุลอธิษฐานวันเดือนปีเกิดบรรจุอยู่ที่ใต้ฐานนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเป็นเนื้อสำริดปิดด้วยทองคำแท้นะฮะครับนี่คือขนาดบูชาแล้วเรามาดูครับเนื้อยาวาสนาจินดามณีเป็นพระสิบทัศครับสร้างมาปีพศสองห้าห้าศูนย์ครับก็สร้างตามตำรับตำราของวัดกลางบางแก้วซึ่งได้มาจากสมเด็จพระพันรัตน์วัดป่าแก้วอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นยาวาสนาจินดามณีครับเป็นยาที่ช่วยชีวิตยาที่ฟื้นชีวิตตัวยาแต่ละอย่างแต่ละตัวนะค่อนข้างที่จะหายากครับก็ สร้างเป็นสิบทัศพระพุทธพระพุทธเจ้าสิบทัศนะฮะครับก็จะมีเนื้อยาวาสนาจินดามณีแล้วก็จะมีเนื้อสำริดลมดำครับนี่คือขนาดใหญ่และมีขนาดกลาง แล้วเหรียญหันข้างเนื้อสำริดนะฮะเนื้อสำริดครับหันข้างนะฮะครับพศสองห้าห้าศูนย์ ครับก็เหลือแต่เนื้อสำริดลมดำครับผมไม่ทราบราคานะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับจากเหรียญหันข้างก็มาเหรียญปลอดภัยสิบหกจักร เหรียญปลอดภัยสิบหกจักรครับ พระอาจารย์เวียนหรือท่านพระครูอรุณประชารักษ์นี่สร้างตามตำรับตำราของหลวงปู่แช่ม ครับซึ่งเป็น ศิษย์ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับหลวงปู่แพ้วปาวโรก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก ครับก็ได้สร้างตามตำรับตำราปลอดภัยทุกอย่างครับด้าน สิบหกจักรก็คือเป็นสัตว์เรียกว่าเทพสตาวุธของพระนารายณ์ สิบหกชั้นฟ้าจะฝ่าฟันอุปสรรคใดๆทั้งปวงไม่ว่าจะฟันความยากความจนความทุกข์ความร้อนหรือจะฝ่าฟันโรคภัยไข้เจ็บหรือฝ่าฟันอุปสรรคหรือพวกเสนียดจังไรพูดผีปีศาจเหรียญละสามร้อยบาทเนื้อสำริดลมดำครับจดเบอร์โทรศัพท์ของวัดหนองพงนกแล้วก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะเหรียญปลอดภัยสิบหกจักรนะฮะแล้วก็เหรียญ สารพัดนึกครับก็ที่วัดจะเหลืออยู่แต่เนื้อฝาบาทแล้วก็เนื้อสำริดลมดำนะฮะท่านมีแล้วท่านบูชาแล้ว <coughs> ท่านจะนึกได้ในสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วนี่คือตะกรุดเซรามิก ครับจะมีไส้ตะกรุดอยู่ด้านในครับแล้วก็จะมีรูปของหลวงพ่อแพ้วปาวโรนะฮะแล้วก็จะมียันนะฮะก็จะมีสองขอบขอบน้ำเงินที่ท่านเห็นนะฮะ ครับทางวัดได้เปิดให้บูชาครับ องค์ละสององค์ละห้าร้อยบาทถ้าเป็นขอบทองสีเหลืองนะฮะองค์ละสองร้อยบาทครับก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะด้านในจะมีตะกรุดอีกหนึ่งดอกเป็นของเก่าที่ตกค้างมาเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะครับตะกรุดชุดกรรมการดอกใหญ่จะเป็นตะกรุด เขาเรียกตะกรุดมหามงคลโสรสครับสร้างตามตำรับตำราของวัดตะพานสูงตามตำรับตำราของวัด เรียกว่าสมเด็จพระพันรัตน์แล้วจะอุดผงหัวท้ายผงนี้ก็ได้นำมาจากวัดท่าสุงครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้อธิษฐานจิตแล้วก็จะมีโค้ดตอกอยู่นะฮะครับตรงดอกหัวทั้งทั้งหัวทั้งท้ายและอีกข้างหนึ่งนะก็จะเป็นตะกรุดคู่ชีวิตสร้างตามตำรับตำราของหลวงพ่อโพวัดวังหมาเน่าหรือหลวงพ่อพิษวัดขมังครับก็เป็นตะกรุดคู่ชีวิตลงมาครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์แล้วตรงกลางก็จะเป็นล็อกเก็ตเซรามิกเป็นรูปของหลวงพ่อครับเป็นรูปของหลวงพ่อแพ้วปาวโรด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จองค์ สมเด็จองค์ปฐมปางพระมหาจักรพรรดิชุดละห้าร้อยบาทครับเหลือไม่เยอะครับเป็นของเก่าตกค้างตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าศูนย์นี่คือลูกสะกด สะกดสิ่งที่ไม่ดี สะกดสิ่งที่เป็นอัปมงคลสะกดความยากความจนความทุกข์ความร้อนเสนียดจังไรนะเป็นเนื้อสำริดครับสองร้อยบาทครับทางวัดบอกว่าเหลือไม่เยอะนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะฮะเป็นของเก่าที่ตกค้างตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะนี่คือวัตถุมงคลนี่คือรูปหล่อหลวงปู่แพ้วปาวโรพิมพ์ตักมอครับกำลังโด่งดังมากนะฮะตักมอคืออะไรครับพระสังฆจายจีนครับมีแล้วจะอ้วนท้วนสมบูรณ์มีแล้วจะสมบูรณ์พูนพับ พูนทรัพย์นะฮะมีแล้วจะมั่งคั่งไปด้วยทรัพย์สินเงินทองนะฮะมีเนื้อสำริดลมดำแล้วก็เนื้อสำริดผิวไฟและเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อเงินบริสุทธิ์นะฮะครับท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยแล้วก็ปลัดขิกครับเป็นเนื้อ silver หรือเนื้อเงินสเตอริงนะฮะและนี่คือตะกรุดพระพายสะกดทับครับนี่สร้างตามแบบฉบับโบราณทุกประการเลยนะฮะครับก็ท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดหนองพงนกนะฮะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะครับนี่คือตะกรุดชุดนี่คือตะกรุดสามกษัตริย์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเป็นตะกรุดที่หลวงพ่อแพ้วได้อธิษฐานจิตปลุกเสกเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะวัตถุมงคลทั้งหมด ได้ประกอบพิธีที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าพิธีจักรพรรดิตาธิราชครับหลวงพ่อแพ้วได้เป็นประธานและได้กราบอาราธนานิมนต์พระเถรานุเถระพระเกจิอาจารย์ถึงหนึ่งร้อยแปดรูปแล้วก็พระอาจารย์ต่างๆอีกหลายร้อยรูปครับนี่เราจะให้ชมพิธีเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะครับก็จะมีพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์นี่คือหลวงพ่อแย้มวัดสามงามอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนะศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อเต๋ ครับก็จะมีเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะครับที่ดังๆนะนี่คือหลวงพ่อสมพงษ์วัดใหม่ปินเกลียวเจ้าของชูชกนี่ครับหลวงพ่ออุทัยวัดมฤคทายารามท่านเป็นพระตาเสียนะฮะแต่ท่านนี่รู้อนาคตรู้ทุกอย่างครับนี่คือหลวงพ่อหวนนะฮะวัดพุทธไทยสวรรค์เจ้าของตำนานเหล็กไหลนะฮะครับแล้วก็มีเกจิอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทิมวัดพระขาวนะฮะครับขณะนี้ท่านได้ละสังขารไปแล้วหรือหลวงพ่อเจือปิยะศรีโลครับแล้วก็ยังมีเกจิอาจารย์ต่างๆอีกเยอะมากเลยฮะหนึ่งร้อยแปดรูปครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ครับมวลมหาประชาชนท่านดูไหมครับ เยอะมากๆนะฮะครับเป็นจำนวนหลายหมื่นคนนะฮะครับนี่คือพิธีจักรพรรดิตาธิราชครับก็พระอาจารย์เวียนหรือท่านพระครูอดุลประชารักษ์ก็ได้ สร้างวัตถุมงคลที่ผมให้ดูตั้งแต่ต้นนะฮะขณะนี้ปัจจุบันก็ได้ตกค้างอยู่ที่วัดหนองพงนกนะฮะนี่คือตะกรุดยักษ์นะฮะครับตะกรุดยักษ์ซึ่งได้เข้าพิธีเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะหลังจากเสร็จพิธีครับนี่คือหลวงพ่อแพ้วปาวโรนะฮะครับท่านมาประพรมน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์ครับในวัตถุมงคลทั้งหมดที่พระอาจารย์เวียนเจ้าวาดวัดหนองพงนกได้นำมาเข้าพิธีในมหาจักรพรรดิตาธิราชครับก็จะมีสมเด็จองค์ปฐมปางพระมหาจักรพรรดิและจะมีวัตถุมงคลต่างๆนะฮะครับนี่คือพิธีที่สุดยอดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนา ครับพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะนี่ครับวัตถุมงคลทั้งหมดเลยนะฮะครับขณะนี้วัดหนองพงนกก็ได้เปิดกุครับวัตถุมงคลที่ตกค้างที่เหลืออยู่นะฮะจากปีพศสองห้าห้าศูนย์ก็นำมาเปิดให้ประชาชนได้บูชาเพื่อที่จะนำเงินรายได้ตรงนี้ครับไปร่วมกันสร้างวิหารองค์ใหญ่นี่ครับหลวงพ่อแพ้วได้เจิมตะกรุดยักษ์นะฮะเป็นตะกรุดยักษ์ครับก็ ทางวัดได้นำมาเป็นซุ้มประตูครับนี่ครับพระเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะครับก็ได้มาปะพรมน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์นะฮะนี่ครับพอเสร็จแล้วก็ยังมีศิษยานุศิษย์ก็เดินทางมาให้เกจิอาจารย์แต่ละองค์ครับมาปะพรมน้ำพุทธมนต์น้ำเทพมนต์นะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลเพื่อ ความเขาเรียกว่าเพราะความแคล้วคลาดปลอดภัยครับจากโรคภัยไข้เจ็บจากสิ่งที่เป็นอัปมงคลนี่เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องปกติหลังจากเสร็จพิธีก็ยังมีคนนำเอาสายสิญจน์ด้ายมงคลเนี่ยไปผูกข้อมือเอาไปพกพาราตนาติดตัวแล้วก็เอาเป็นเครื่องป้องกันเสนียดจังไรป้องกันลมเพลมพัดป้องกันคนอิจฉาริษยานะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนที่มาร่วมในพิธีจักรพรรดิตาธิราชเมื่อปีพศสองห้าห้าศูนย์นะฮะนี่ครับเจ้าหน้าที่ครับก็ วัตถุมงคลนะฮะพระที่แจกไปขณะนี้ปัจจุบันก็จะมีราคาเช่าบูชากันแพงมากๆเลยนะฮะ ครับนี่คือพิธีจักรพรรดิตาธิราชครับก็เรียนเชิญทุกท่านวัตถุมงคลนะฮะครับวัดหนองพงนกครับขณะนี้ยังเปิดให้บูชาอยู่นะฮะเราจะให้ไปดูหลวงพ่อแพ้วพิมพ์ตักมอครับรูปเหมือนรูปหล่อหลวงพ่อแพ้วนะฮะขณะนี้ปัจจุบันได้รับความนิยมครับมีบุคคลนำไปพกพาราธนาติดตัวก็เกิดอภินิหารแคล้วคลาดปลอดภัยบูชาแล้วมีโชคมีลาภนะอ้วนท้วนสมบูรณ์บูชาแล้วร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีบูชาแล้วมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความเจริญมั่งคั่งรุ่งเรืองนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านครับองค์ละห้าร้อยบาทไม่แพงนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าลืมนะครับ อย่าลืมติดตามให้ได้เราจะมีคลิปเด็ดๆครับก็ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อแพ้วปวโรบอกว่าเชื่อในความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคลนะฮะก็จะให้เอาฝานเนี่ยฟันด้านหลังครับเรียนเชิญทุกท่านอย่าพลาดเลยนะฮะครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ